ขอเรียนเชิญครับ
ไปว่าที่ดีอ่ะ คนน้ำได้ยังเลย เดี๋ยวยังเพิ่มเดี๋ยวได้
ลำดับต่อไปนี้
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรจันติเตสังอุปัสสโมสุโข อายัญจะโคตกีนาทินนาสังฆเมสุปฏิทิตาติกาลตังอิตายัสสตานาโสอุปกปปติโสยติธัมโม เปตานาปูชาจักตาอุลาลาปลัญจะภิกขุธรรมานุปตินาตุเมปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
อย่างสูงครับได้เป็นตัวแทนบุตรหลานของปกวิดานอินปันดาวตากทอดผ้าไตรบังสุกุลเมื่อสักครู่นี้ ทอด ผ้าไตร บังสุกุลคุณเฉลิมศรีจันทร์รองนายกเทศมนตรีตำบลเจดีย์หลวงกรุณาได้ทอด ผ้าไตร บังสุกุล เทศบาลตำบลเจดีย์หลวงกรุณาได้ทอด ผ้าไตรบังสุกุล ชุดพิเศษลำดับที่สี่ขอเรียนเชิญครับ ท่านผู้มีเกียรติและทั้งหลายขอกราบ อาราธนาพระเดชพระคุณเจ้า
เมตัญจะสัพพะโรกัสมิงมานะสัมภวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยัญจะอสัมปทังอเวรังอสัพพทังทิทัญจารังนิสิโนวัสยโนวัญญมัตตสวิกาตมิโตเอตังสติกติทายะปมเมตังวิหารังอิธรรมอุทิติจาอนุปคัมมติระวะทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินยเกตนะอิตาตุปัสสยังปุณริติติการณิยเมตสุตัง
ศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เกิดที่บ้านแม่ร้อยเงิน ตำบลแม่ร้อยเงิน อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบุตรของพ่ออุ้ยแก้ว แม่อุ้ยออนดาวตาก มีพี่น้องร่วมกันทั้งหมดสามคน คนที่หนึ่ง พ่ออุ้ยดีดาวตาก เสียชีวิตแล้ว คนที่สอง แม่อุ้ยตาดาวตาก เสียชีวิตแล้ว คนที่สาม คือพ่ออุ้ยหนานอินปันดาวตาก ซึ่งเป็นบุตรคนสุดท้อง พอเติบโตขึ้นถึงวัยเรียน พ่อวิหนานอินปันก็ได้เข้าเราเรียนที่โรงเรียนบ้านร้อยเงิน จนจบชั้นประถมปีที่สี่ พ่อวิหนานอินปันก็ได้เข้าบรรพชาเป็นสามเณร ณวัด แม่ร้อยเงิน ต่อจากนั้นพ่อวิหนานอินปันก็ได้เข้าศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่วัดพระสิงห์วรวิหาร จนสำเร็จปริญญาธรรมสามประโยค และจึงได้กลับภูมิลำเนาเดิมคือวัดแม่ร้อยเงิน จนกระทั่งอายุครบ ยี่สิบ ปี จึงได้อุปสมบทณวัดแม่ร้อยเงิน หลังจากนั้นก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดแม่ร้อยเงิน ได้เก้าพรรษา พอถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พ่อวิหนานอินปันก็ได้ลาสิกขาและได้เดินทางกลับมายังบ้านหนองลม อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย สมรสกับแม่อุ้ยบัวคำ บุญจิต ซึ่งท่านเสียชีวิตแล้ว พ่อวิหนานอินปันและแม่แม่อุ้ยบัวคำอยู่กินกันมามีบุตรและธิดาด้วยกันสี่คน ดังนี้ หนึ่ง นายวิโรจน์ดาวตากเสียชีวิตแล้ว สอง พระสง่าสันติคโรคโรยังมีชีวิตอยู่ นางมณีวันดาวตากยังมีชีวิตอยู่ และสี่ นางนิตยาดาวตากยังมีชีวิตอยู่ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด พ่อวิหนานอินปันก็ได้ลาออกจาก ขออภัยค่ะ พ่อวิหนานอินปันได้รับการแต่งตั้งเป็นมัคคนายกของวัดหนองลม จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ พ่ออุ้ยหนานอินปันก็ได้ลาออกจากมัคคนายก รวมในการดำรงตำแหน่งมัคคนายกวัดหนองลมได้ สี่สิบสอง ปี พ่ออุ้ยหนานอินปันเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีต่อลูกหลานและช่วยเหลือเพื่อนบ้านมาโดยตลอด มีความวิริยะอุตสาหะอดทนเลี้ยงดูบุตรจนเติบใหญ่ เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา พ่อวินานอินปันเริ่มมีอาการไอแต่ก็ยังพูดคุยได้เป็นปกติ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเริ่มมีอาการอ่อนเพลีย
นั้น ด้วยเถิดขอกราบเชิญท่านผู้ทรงท่านผู้มีเกียรติกรุณายืนสงบนิ่งไว้อาลัยให้แก่ดวงวิญญาณพ่อวิหารอินปันดาวตากประมาณสิบห้าวินาทีเริ่มณบัดนี้ ครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับครับต่อไปนี้ ครับหมายเลข แปดเจ็ดเนาะเออมีสองใบด้วยกันเนอลูกหลานคนว่านะครับ มีสองใบด้วยกันไถได้ครับ อ่าไถเจ็ดได้พ่อ ตกใส่หัวใส่เก้าไถลูกหลานคนว่าขอสุมาอภัยเนอว่ามันพอโยนจากที่สูงลงมาต่ำเนาะ อืมเพราะว่าเอาลูกคือหลานที่ไหน บางผู้บางท่านนะครับเงินโดยใจเนี่ย ว่าไก่ลูกไก่หลานก็เมื่อนะครับลูกหลานใกล้ชิดที่สุดนั่นนะได้ แกะของดีนะครับสองหมายเลขมีสองเหรียญครับ ปัจจัยมีสองชุดนะครับ คนห้องว่าปัจจัยผู้อายุคนมาห้องว่ารางวัลพี่น้องครับ เออวันนี้ก็ ญาติพี่น้องก็กำลังวางดอกไม้จันทร์อยู่ยังประเทศเรื่อง นะครับ มาจากทางเชียงรายก็ดีเชียงใหม่นะครับมาบ้านถึงหน้าเชียงป่าเป้า วันนาทีการนี้นั้นก็ขอมาบอกเด้อพี่น้องครับแต่ถ้าจะได้ญาติสนิทมิตรสหายเขาก็ จะได้มาบ้านหน้าบ้านตากันนะครับ